สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำพาสต้าเส้นสดผัดขี้เมาทะเลมาฝากกันค่ะ โดยในวันนี้เราจะมาทำพาสต้าเส้นสดให้ดูกันด้วยนะคะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเครื่องที่เราจะใช้ทำพาสต้าเส้นสดกันนะคะ เครื่องนี้สามารถทำเส้นได้หลากหลายชนิดมากๆเลยค่ะ เช่นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้า หรือเส้นบะหมี่ รวมถึงทั้งที่เป็นแบบพิมพ์เกี๊ยวด้วยนะคะ เขาจะให้หัวแม่พิมพ์มาหลายแบบมากๆค่ะ รวมถึงเขาจะให้ถ้วยตวงมาด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้ถ้วยตวง เราจะใช้ถ้วยตวงของเขานะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาถอดอุปกรณ์กันออกก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่พิมพ์ที่เราต้องการลงไป วันนี้เราเลือกเป็นเส้นพาสต้านะคะ ใส่ลงไปในเครื่องและหมุนเกลียวให้เข้ากันเลยค่ะ และนี่เขามีช่องเก็บอุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาตวงแป้งกันค่ะ เราจะใช้แป้งตาบัวแดงนะคะจำนวนสามถ้วยตวง เวลาที่เราตวงแป้งให้เราเกลี่ยหน้าแป้งให้เรียบกับถ้วยตวงด้วยนะคะ แล้วใส่ลงไปในเครื่องเลยค่ะ ถัดมาตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาตีไข่กันนะคะ ไข่สองฟองใส่ลงในถ้วยตวงก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า ทั้งไข่และน้ำเปล่าให้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะคะ พอได้ครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรแล้ว เราจะเติมสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปเล็กน้อย และตีให้เข้ากันค่ะ เราต้องตีให้ไข่และน้ำเข้ากันก่อนที่จะเทลงไปในเครื่องนะคะ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ และก่อนที่เราจะเปิดเครื่องให้เราปิดฝาเครื่องก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้เราเลือกโปรแกรมที่เราจะใช้เลยค่ะ แล้วกดปุ่ม Start ได้เลยค่ะ เครื่องนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ จะนวดแป้งและพอเมื่อเสร็จเวลาตามที่แจ้งบนหน้าจอแล้ว ในที่นี้เป็นเวลา สิบสาม นาที เส้นของเราก็จะออกมาค่ะ ค่อยๆเทไข่และน้ำที่ตีเข้ากันแล้ว ลงไปในช่องเทของเหลวเลยค่ะ พอเทครบเรียบร้อยแล้ว ก็รอจนกว่าจะครบเวลาแล้วเส้นของเราก็จะค่อยๆออกมาค่ะ และตอนนี้เครื่องก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เส้นของเราก็จะค่อยๆทยอยออกมาอย่างอัตโนมัติเลยค่ะ เราจะใช้แป้งมันนะคะ เป็นแป้งนวลโรยที่ถาดและจับเส้นนะคะ ตัวเส้นพาสต้าของเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ และถ้าได้ความยาวที่ต้องการแล้วสามารถตัดแบ่งได้เลยนะคะ แต่ในที่นี้เราจะไม่ตัดแบ่งเส้นกันค่ะ และตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นของเราก็ออกมาจนหมดแล้วนะคะ พอเส้นของเราออกมาจนหมดแล้วให้เราปิดเครื่องและถอดอุปกรณ์ไปล้างกันค่ะ และนี่ก็คือพาสต้าเส้นสดของเราค่ะ น่ารับประทานมากๆ ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมสามารถทำทานเองได้โดยที่ไม่ต้องหาซื้อให้ยุ่งยากเลยค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเราจะนำเส้นที่เราทำไว้นะคะ มาต้มในน้ำเดือดจัด ใช้ไฟแรง สิบ นาทีค่ะ และพอครบ สิบ นาทีแล้วเราก็จะนำเส้นไปล้างน้ำเย็นหนึ่งครั้งและใส่น้ำมันคลุกลงในเส้นเล็กน้อย แล้ววางพักไว้ค่ะ และในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซอสสำหรับผัดขี้เมากันค่ะ วันนี้เราจะปรุงน้ำซอสกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราใส่ซีอิ๊วขาว ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม สี่ ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันเลยค่ะ และนอกจากนั้นสำหรับเครื่องที่เราจะนำมาใช้ผัดขี้เมานะคะ ท่านผู้ชมสามารถเลือกเนื้อสัตว์และผักได้ตามใจชอบเลยนะคะ และส่วนประกอบสำหรับการทำในคลิปนี้ทางเราเขียนไว้ให้ใต้คลิปสามารถชมกันได้เลยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมเลยนะคะ และพอกระเทียมของเราเหลืองหอมแล้วเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ในที่นี้เราใช้กุ้งกับปลาหมึกนะคะ เราจะผัดจนกว่ากุ้งกับปลาหมึกของเราจะสุกค่ะ และพอกุ้งกับปลาหมึกของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะมาผัดเครื่องผัดขี้เมาอย่างอื่นกันค่ะ เราจะใส่หอมใหญ่และแครอทลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาตำค่ะ ในคลิปนี้เราใส่พริกแดงจินดาตำทั้งหมด สอง ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ความเผ็ดสามารถปรับลดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อมาตามด้วยกระชาย พริกไทยสดค่ะ พริกชี้ฟ้าแดง และเห็ดค่ะ วัตถุดิบแล้วแต่เราชอบได้เลยนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ และพอผักเริ่มสุกแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราก็จะใส่น้ำซอสที่เราได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ รสชาติสามารถชิมได้แล้วก็ปรับเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ และในขั้นตอนถัดมา เราจะใส่เส้นพาสต้าที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ พอเราผัดไปสักพัก เราก็จะตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราได้เตรียมไว้ ในที่นี้ก็คือเราผัดกุ้งกับปลาหมึกไว้นะคะ และพอเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยใบโหระพา ต้นหอม และใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ และตอนนี้เส้นพาสต้ากับน้ำซอสของเราก็ผัดเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับพาสต้าเส้นสดผัดขี้เมาทะเลจากทางช่องขายดี Channel ค่ะ น่าทานมากๆ และที่สำคัญทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จะทำทานในบ้านหรือทำขายก็รับรองว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาแนะนำกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ